ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการ วาดรูปทรงหุ่นเหลี่ยมนะครับ ก่อนที่เราจะไปวาดใบหน้าคน เวลาวาดหน้าคนจริงๆเนี่ยเราต้องมองหน้าคนเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับมันจะเห็นปริมาตรได้ง่าย จากที่เราได้ฝึกรูปทรงเรขาคณิตไปแล้วรูปทรงกลมทรงกระบอกทรงกลวยต่อไปมาเป็นรูปหุ่นเหลี่ยมนะครับเป็นขั้นตอนต่อไป นี่เราจะใช้แบบ หุ่นเหลี่ยมจัดในรูปหรือถ้าให้ดีเราได้ เป็น หุ่นปลาสเตอร์ก็จะดีมากนะครับเอามาตั้งจะยิ่งดี ในแบบผมจะใช้เป็นหุ่นเหลี่ยมรูปด้านข้างนะครับ ก่อนอื่นเรา วาดเป็น วงกลมก่อน เวลาจัดหน้ากระดาษก็เหมือนในรูปนะครับก็คือให้มีพื้นที่ว่างพอประมาณ ไม่แน่นจนเกินไปแล้วดูไม่โล่งจนเกินไป เดี๋ยว เขียนเป็นวงกลมขึ้นมา แล้วก็ขีดเป็น โครงใบหน้านะครับ เราใส่โครงรวมๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เราแบ่งเป็นส่วน ดู มันจะมีส่วนของดวงตานะครับ ส่วนดวงตาเราขีดเป็นเส้นแกนไว้ก่อน สัดส่วนของจมูก ขอบเขตของจมูกนะครับ ปลายจมูกประมาณ แล้วก็ส่วนของปาก เดี๋ยวผมจะร่างให้ดู วิธีร่างนะครับ เป็นทรงกลมก่อน เวลาเราร่างให้ใช้ เป็นดินสอ HB นะครับ หรือเป็นสีไม้ก็ได้ อันนี้ผมร่างเป็นหมึกให้ดูเพื่อที่เวลา ตอนถ่ายคลิปมันเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าเวลาร่างเนี่ยมันเส้นมันจะเบา พอถ่ายคลิปมันจะมองไม่เห็น แล้วก็ เราขีดเป็นเส้นแกนขึ้นมา เบาๆร่างเบาๆ วิธีการนะครับ อันนี้วิธีการ นี่ปลายจมูก ขอบเขตของปากนะครับ เราจากนั้นก็เราก็มา ใส่จมูก ในส่วนดวงตามันจะลึกลงไป จะมีความลึก ตอนนี้ให้เราลองใช้ ดินสอหรือปากกา ทาบดูนะครับทาบตำแหน่งความเอียงของมันดู ว่าตามันจะเอียงได้สัดส่วนหรือเปล่า แล้วก็เราค่อยมาดัด ตรงแก้มนะครับ มันจะมีความเอียง เราก็ได้สัดส่วน ถ้าจมูกยาวไปเราก็ลบนะครับลบได้เราลบ แต่เวลาร่างจริงให้ร่างด้วยดินสอนะครับ เราลบได้ ไอ้ตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ใช้ยางลบลบนะครับไอ้ตรงที่เราร่างเป็นเส้นวงกลมหรือเส้นล่างเนี่ยเราค่อยมาลบทีหลัง เรียบร้อยนะครับ นี่วิธีการร่าง ตรงนี้เราก็ลองทาบสัดส่วนดูนะครับส่วนหัว ส่วนหัว ส่วนครึ่งตัวนี้มันจะได้ประมาณ ดวงขอบดวงตาบนพอดีนะครับ ตัวนี้ ได้ เส้นล่างเราก็ค่อยใช้วิธีการลบออกครับ เวลาเราล่างดินสอนะครับล่างเบาๆ